มาเที่ยวเชิร์ตกลางป่ามีน้ำแร่ มันเป็นถนนใหญ่ ส่วนนี้ก็จะเป็นไร่ข้าวสาลี ล้อมรอบเลย มีแมวอยู่4ตัว ต้องมีคนดูแล คนดูแลน่าจะนอนที่นี่อ่ะ น่าจะนอนที่นี่ ไม่มีที่ทำความร้อน มี air condition นี่เป็นโบสถ์สร้างใหม่ เมื่อก่อนยังไม่มี เมื่อ7 ปีที่แล้วมา1 ครั้ง เมื่อ7 ปีหนึ่งที่แล้วมีแค่โบสถ์อันนี้ แล้วก็ข้างล่างนั่นจะเป็นน้ำพุ แล้วก็มีโบสถ์เก่าอยู่1หลัง ข้างบนนี่ก็จะเป็นโบสถ์สร้างใหม่ เงียบสงบจังเลย